สวัสดีค่ะ คุณแม่ขาคุณแม่ขา Channel กับแม่นุชนะคะ กลับมาทักทายกันพร้อมกับหนึ่งถุงแบบนี้กับตอนคุณแม่ขาพาช็อปช็อปช็อปวันนี้ไม่ได้ช้อปปิ้งออนไลน์นะคะแม่นุชไปได้ของราคาดีๆนะคะ ของลดราคาจาก ร้านเสื้อผ้าที่อยู่แถวแถวบ้านนะคะเป็นคอลเลกชันSpring Summer ที่เขาเอามาลดราคา ราคาไม่ได้แรงมากนะคะ เห็นแล้วมันเป็นไซส์เราแล้วก็ราคาถูกใจสีสันคือใช่เลยสำหรับซัมเมอร์นะคะ ขออนุญาต unpacking ในครัวนะคะ เพราะว่าไม่อยากไปจัดแสงใหม่อีกห้องนึง ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการทำอาหาร แต่ก็แสงเข้ามากำลังดีนะคะ เดี๋ยวรอดูว่ามนุษย์ได้อะไรมานะคะ ค่ะมาดูที่ชิ้นแรกกันเลยว่ามนุษย์ได้อะไรมานะคะเทเด นี่เลยค่ะเพื่อนๆสวยไหมสวยไหม สวยมากเลยนะคะ เป็นRacing Jacket นะคะแบบนี้ นี่เป็นหนังนะคะ แต่ไม่ใช่หนังแท้ เป็นหนังเทียมเป็น Racing Jacket นะคะ ที่กำลังฮอตฮิตกันอยู่ตอนนี้ไม่รู้จะบอกว่าไป search หาตามร้านหรือว่าเป็นแบรนด์นี่คือแบรนด์ดังๆ นี่คือราคาแพงมากไม่รู้เพื่อนๆทายว่าไม่รู้ได้เสื้อตัวนี้มาที่ราคาเท่าไหร่นะคะ อันนี้ไม่รู้จะเอาไว้เฉลยตอนท้ายคลิปนะคะสำหรับเจ้า Racing Jacket แบบนี้เดี๋ยวรอดูนะ รอดูให้จบค่ะ ตัวนี้ไม่รู้เอามาให้ดูก่อนแต่จะยังไม่บอกราคานะจ๊ะ สวยไหมสวยไหมนี่เลย ด้านหน้าของเขานะคะ ราคาคือไม่แรงนะจ๊ะ นี่นี่ สวยไหมกำลังฮอตฮิตค่ะ ใส่คลุมอะไรประมาณนี้เนาะเดี๋ยวรอดูราคาตอนท้ายๆคลิป เดี๋ยวมาดูไม่ได้แวะไปที่ร้านจีนาติคอตนะคะ ไปเจอของสินค้าที่เป็นคอลเลกชัน Spring Summer เนาะ จะบอกว่า สวยมาก นี่ได้มาทั้งหมดนะคะ เป็น เสื้อ3ชิ้นค่ะ แล้วก็ เป็นกางเกงนะคะ กางเกงสีเขียวมิ้นท์เลย มนุษย์เป็นคนที่ชอบสีเขียวนะคะ สีเขียวมิ้นท์คือ มีความรู้สึกว่ามันเข้ากับเรามากนะจ๊ะ แล้วก็ได้อะไรกระจุกกระจิกมาแหวนพลาสติกอะไรประมาณนี้นะ อันนี้ก็แหวนพลาสติก ไม่รู้ชอบใส่อะไรแบบนี้แหละ ชอบใส่อะไรแบบ สนุกสนุกอะไรประมาณนี้นะคะ เป็นแหวนพลาสติกแบบนี้ แล้วก็กางเกงเสื้อนะคะ เดี๋ยวมาดูราคากัน ไม่รู้ให้ดูราคาเจ้าแหวนพลาสติกก่อนนะคะ <laughs> น่ารักน่ารักนะคะ ใส่เป็นแบบ แฟชั่นไม่รู้ก็ชอบอะไรที่แบบเป็นสีสันใส่สนุกสนุกอะไรประมาณนี้นะคะ จากร้านจีนาติคอตราคาป้ายแดงอีกแล้วแน่นอนที่สุดดิฉันนะคะ สวยประหยัดสวยป้ายแดงค่ะ ไม่ใช่สวยร้อนแรงราคาแพงเนี่ยสวยป้ายแดงคือสวย ราคาประหยัดจ้า เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าแม่นุชได้ แหวนพลาสติกมาแบบนี้ ราคาเท่าไหร่เนี่ยไม่รู้ได้มาที่นี่ 10 โครนจ้า 10 โครนก็ 32 บาทค่ะเพื่อนๆนี่น่ารักดี วงละ 32 บาทนะ 10 โครนตอนนี้1 Norwegian Kroner ก็อยู่ที่ราวๆ 3.2 ไทยบาทนะคะตอนนี้ไม่รู้จะบอกว่าเงินไทยแข็งมากนะคะแล้วก็ อีกชิ้นหนึ่งเข้ากับเทศกาลเลยอีสเตอร์ก็ต้องเป็นสีเหลืองนะคะ 10 โครนเหมือนกัน 32 บาทนี่น่ารักไหมน่ารักไหม อีกอันนี้นะคะเป็น 2 วงค่ะ 2 วงแบบนี้ก็ 10 โครนเช่นกัน 32 บาท พลาสติก สามีบอกดีจังไม่ต้องไปซื้อ เพ <laughs> ชรซื้อพลอยซื้อทองให้เธอ พลาสติกก็โอเคสำหรับแม่นุชแล้วแม่นุชชอบใส่อะไรแบบ สนุกสนุกนะคะแล้วก็นี่แม่นุชมีอีกอันนึงเป็นสีเขียวนะคะไปเจอสีดำลดราคาที่หนีบผมนะคะที่ร้านจินาติคอร์ดแบบเวลาแบบ ผมไม่ให้มันรุงรังอะไรประมาณนี้นะคะอันนึงก็ลดราคาเหมือนกันป้ายแดงอันนี้ราคาอยู่ที่ 19.50 โครนนะคะหรือว่า68 บาท 25 สตางค์ค่ะอันนี้ก็ผ่านไปสำหรับพวก accessory นะคะแล้วก็ มาดูเสื้อผ้านี่ <laughs> กางเกงสีเขียวมิ้นท์นะคะไซส์36ค่ะ นี่เลยน่ารักไหมน่ารักไหมราคาก็ไม่แรงค่ะป้ายแดงอีกแล้วอยู่ที่ 99 โครนนะคะ316 บาท 80 สตางค์ค่ะสำหรับกางเกง เป็นกางเกงสแล็กค่ะกางเกงผ้าสีเขียว มิ้นท์แบบนี้นะคะแล้วก็ ขาของเขาจะมีผ่าตรงข้างๆแบบนี้นะคะกางเกงสีเขียว สีเขียวมิ้นท์สีเขียวก็เป็นสีที่แม่นุชชอบนะคะนี่ สีเขียวสีเขียวสีเหลืองสีบานเย็นอะไรแบบเนี้ย พอเวลา summer หรือว่า spring summer ที่นี่เขาก็จะใส่อะไรที่แบบเป็นสีสันเหมือนเก็บกดมาจากช่วงautumn เอ้ย autumn winter นะคะที่นี่ก็จะใส่กันแบบ สีดำๆเทาๆอะไรประมาณนี้พอมาเป็นช่วง spring summer นะคะเขาก็จะจัดแบบสีสันกันแบบเต็มเลยช่วงนี้สีเขียวกำลัง มาเลยนะคะผ่านไปสำหรับกางเกงเดี๋ยวแม่นุชจะไป try on ให้ดูนะคะเดี๋ยวรีวิวอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวจะไป try on เป็นชุดที่เข้าเซตกันนะคะอันนี้ก็จะเป็น เป็นเสื้อค่ะน่ารักมากไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นผ้าอะไรนะคะนี่ เป็นเสื้อแบบสม็อกแบบนี้นะคะมีผูกตรงข้างหลังนะคะเป็นเหมือนสม็อกตรงแขน เป็นแขนตุ๊กตานะคะแบบนี้น่ารักมากนี่ เป็นอันนี้ไม่รู้เสี่ยงซื้อมานะคะที่ไซส์ XS แต่ว่าน่าจะแน่นสักนิดนึงนะคะนี่ได้มาที่ราคาป้ายแดงเหมือนกันนะคะอยู่ที่ 99 โครนคือ 318 บาท 80 สตางค์นะคะเดี๋ยววันนี้จะไปลองชุด 2 ชิ้นนี้มาให้เพื่อนได้ดูกันนะคะว่าลองมาแล้วจะเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยมารีวิวต่อแล้วก็ค่อยมาดูราคาเจ้า Leather Racing Jacket กันนะคะว่าได้มาที่ราคาเท่าไหร่อันนี้ต้องเอาไว้ตอนสุดท้ายนะคะเดี๋ยวมนุษย์ขอตัวไป try on แป๊บนึงเดี๋ยวมาให้ดูค่ะ นี่เลยค่ะมนุษย์ไปลองชุดมาแล้วนะคะ เป็นกางเกงสีเขียวมิ้นท์นะคะกับเสื้อแบบนี้แขนสม็อกสี off-white นะคะเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยยังไม่ได้ตัดป้ายออกเลยนะคะเดี๋ยวไม่รู้ว่าเป็นของใหม่ ป้ายยังห้อยอยู่กางเกงสีเขียวมิ้นท์ค่ะแล้วก็เสื้อนะคะที่ซื้อมาตัวละ318 บาทนะคะทั้งสองอันนี้ก็318 บาทกางเกงสีเขียวมิ้นท์ก็318 บาทจ้า เรียบร้อยจ้านี่ try on มาแล้วเดี๋ยวเรามาลองแหวนกันนะคะ แหวนวงละ32 บาทค่ะคุณขานี่ แล้วก็สีเหลืองนะคะ32 บาทเช่นกันตัดก่อน ไม่ต้องใส่อะไรแพงมากมายนี่เป็นไง แหวนพลาสติกสีเหลืองนะคะวงละ32 บาทเดี๋ยว ลองแหวนแล้วนะคะเป็นไงเข้ากับแม่นุชไหมเดี๋ยวมาดูที่ต่อมานะคะว่าแม่นุชได้อะไรแม่นุชได้นี่เป็นเสื้อเชิ้ตนะคะเป็นเชิ้ตแบบนี้เป็นผ้าซาตินนะผ้าลื่นๆแบบนี้ใส่สบายมาก แขนนะคะแอบมีความ เก๋ๆตรงนี้นะคะเป็นไซส์ S แน่นอนที่สุดว่า ป้ายแดงเช่นกันนะคะราคาอยู่ที่นี่เลย99 โครน316 บาท 80 สตางค์นะคะ ผ่านไปจ้ะแล้วก็เป็นสีดำเป็นผ้าซาติน ตัว เหมือนกันกับตัวนี้สีขาวไม่ใช่สีขาวสีครีมออก off-white off-white นะคะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเสื้อเชิ้ตผ้าซาตินเหมือนกันค่ะ ไซส์ยังคงเป็นไซส์ S เหมือนกันได้มาที่ราคาป้ายแดงนะคะ99 โครน316 บาท 80 สตางค์นะคะไม่รู้ว่า มันน่าจะใส่สบายดีค่ะสำหรับซัมเมอร์ที่ จะมาถึงนี้นะคะให้ดู <laughs> ไม่รู้มีแอบลองไปแล้วนะคะนี่แขนเขาจะมีความชิคมีความเก๋แบบนี้นะคะใส่ สีครีมนะคะสี off-white แบบนี้น่าจะเหมาะกับกางเกงสแลกเหมาะกับกางเกงยีนหรือว่าเป็น กางเกงยีนขาสั้นก็ได้เหมือนกันนะคะน่ารักมากนี่ไม่ได้ชอบมากแล้วราคาก็ไม่ได้แรงมากอะไรนะคะเห็นไหมเห็นไหมนี่นี่นี่ <laughs> ต้องให้ดูนิดนึง ไม่รู้จะบอกว่าแม่นุชนะคะ จากคนที่ จะเรียกว่าอ้วนไหมหนัก80นะคะเพิ่งจะน้ำหนักเพิ่งจะปีครึ่งมาเนี้ยเพิ่งจะลดน้ำหนักได้มาที่ 57 กิโลนะคะ เดี๋ยวมาดูชิ้นสุดท้ายที่แม่นุชมีแอบโชว์ไปตอนต้นๆคลิปนะคะ ที่เป็นleather jacket เป็น แจ็คเก็ตracing jacket นะคะ เป็นเสื้อเหมือนสไตล์ไบเกอร์อะไรประมาณนี้นะ นี่น่ารักไหมคะ ไปเจอคือแบบเฮ้ยมันเป็นความบังเอิญที่แบบเหมือนโชคชะตามันต้องกัน สามีบอกอีกแล้ว เธอไปเจออะไรที่ชอบเธอก็จะคิดว่า มันทำมาเพื่อฉัน <laughs> มันตะโกนมันตะโกนมันตะโกนเรียกแม่นุชนะคะ สวยมากสวยเกินราคาสวยแบบวัวตายควายล้มอะไรประมาณนั้นเลยนะคะนี่ ไม่รู้จะให้ดูว่ามันสวยจริงๆนะ นี่ สวยมากแล้วราคาคือ ที่สำคัญราคาไม่แรงแม่นุชไป search ดูนะคะไปตามหาตามร้านออนไลน์คือ ราคาแรงมากสำหรับ Racing jacket แบบนี้นะคะ ที่เป็นหนังแบบนี้ แต่อันนี้ไม่ใช่หนังแท้นะคะ ตัวนี้ก็ตามราคาเนาะเป็นหนังเทียมนะคะที่ได้มาคือแบบ เหมือนมันรอเราอยู่นะคะทั้งร้านมีอยู่ตัวเดียวนะคะ ได้มาจากร้าน S&M ราคาย่อมเยามาก ราคาเต็มของเขานะคะอยู่ที่ 599 โครนนะคะ 1,916 บาท 80 สตางค์แต่คนอย่างดิฉันนะคะ คนมีฐานะ <laughs> ยากจน ต้องรอป้ายแดงถึงจะซื้อนะคะพอดีว่าเห็นแขวนอยู่รวมๆกับของที่ลดราคา แต่ว่าเขาไม่ได้ติดราคาป้ายแดงไว้ก็เลยเดินไปถามที่แคชเชียร์ว่าเธอเธออันนี้มันลดราคาไหมเห็นมีอยู่ตัวเดียวแล้วแขวนรวมๆกับสินค้าราคาป้ายแดงอะไรแบบนี้เขาบอกว่าเสื้อตัวนี้เหลืออยู่ที่ นี่ เท่าไหร่เท่าไหร่ติ๊กตักติ๊กตัก300 โครนค่ะ300 โครน960 บาทค่ะสวยมากไม่รู้เห็นแล้วคือแบบ เฮ้ยสิ่งนี้นี่คือที่แบบที่ตามหามานานเพราะว่า ไปดูตามเว็บไซต์ออนไลน์ที่เป็นRacing jacket คือแพงมากตัวหนึ่งแบบ 4-5 หมื่นบาทคือ <laughs> ไม่รู้จะบอกว่าบอกตรงๆว่าไม่มีปัญญาซื้ออะไรที่แบบ แพงขนาดนั้นหรือถูกๆก็แบบ ก็หลายพันน่ะ ก็ไปเจอตัวนี้มา 960 บาทจากร้าน S&M นะคะ คือตอบโจทย์มากคือมันใช่เลยอะไรประมาณนี้นะคะ เอามาใส่ออก ชิคๆเก๋ๆนะคะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ นี่เลย <laughs> ได้ของราคาดีๆมาก็เอามารีวิวให้เพื่อนได้ดูกันเนาะแม่นุชก็ไม่ได้ใช้ของอะไรที่ แพงมากมายนะคะ เพราะว่าก็เป็นเมียฝรั่งที่ไม่ได้ร่ำรวยนะคะ ก็อยู่กลางๆค่อนมาล่างๆอะไรประมาณนี้นะคะ ก็อะไรประหยัดได้ก็ประหยัดไปนะคะ แต่อย่าลืมว่าให้กำลังใจตัวเองให้ความสุขกับตัวเองบ้าง เล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ให้ดูอีกรอบนะคะนี่ ลองมาแล้วเป็นไงคะกิ๊บเก๋ไหม <laughs> น่ารักมากได้มาราคาย่อมเยาค่ะสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายค่ะแม่นุชเอาของมา unpacking นะคะให้เพื่อนได้ดูกันก็ขออนุญาตว่า unpacking อยู่ในครัวเพราะว่าไม่งั้นก็ต้องไปจัดแสงจัดไฟอะไรใหม่นะคะพอดีว่าแสงตรงนี้เข้ามาวันนี้เห็นว่าแสงสวยดีนั่นเองยังไงแม่นุชก็ฝากไว้นะคะสำหรับช่องคุณแม่ขาชาแนลแล้วก็ทางเพจคุณแม่ขานะคะเพื่อนแวะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะทิ้งคอมเมนต์ไว้ก่อนจากไปกด follow กดไลค์กดแชร์กด subscribe แม่นุชด้วยสำหรับวันนี้ ไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบายค่ะบาย